สวัสดีค่ะ มาพบกับเรื่องของบ้านมือสอง by ออมสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินราคาถูกนะคะ ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ้านที่เราจะพาไปดูวันนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองปลาหมอนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สาม ห้องโถงนะคะ ขนาดนะคะ รวมที่ดินแล้วนะคะ เก้าสิบหก ตารางวานะคะ ราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ บริเวณบ้านนะคะจะมีเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนถนนที่เข้าเนี่ยจะเป็นซอยในชุมชนหมู่บ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทรัพย์สินการขายของธนาคารออมสินนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ทางเข้าจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงปั๊มปตทหนองปลาหมอนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอแยกนะคะ ตรงทางแยกอะค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอก ป้ายจะเขียนว่าหมู่สามบ้านฝักหนองนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวทางด้านขวามือ เมื่อเลี้ยวมาแล้วนะคะ เราจะเจอซอยทางด้านซ้ายมือนะคะ เราเข้าทางกำแพงรั้วได้เลยนะคะ ตรงไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจอทางโค้งนะคะ บ้านก็จะอยู่ตรงทางโค้งพอดีนะคะ สามารถมองเห็นตัวบ้านจากถนนได้เลยนะคะ ระยะทางจากหอนาฬิกามาถึงบ้านหลังนี้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ